ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยผมวันนี้ผมมีประทัดนี่ครับผม วันนี้ผมมีประทัด นี่สเปโร่ แล้วก็1 บาท2 บาทแล้วก็มีมันมีกึ่งสำเร็จรูปด้วยกัน ซึ่งอันนี้ยังไม่ได้แกะนะนี่ครับผมมา เดี๋ยวเราจะมาทดลองกันนะผมว่ามันจะกระจาย นาทีเท่าไหร่กันนะผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วอินโทรมา โอเคนะผมมาอันดับแรกเดี๋ยวเราจะมาลองด้วยประทัดสเปโร่ของเรากันก่อนเลยนะครับผมนี่ฮะตอนนี้ยังไม่ได้แกะนะครับผมอ่ะ นี่ประทัดสเปโร่ของเรา อ่ะ เดี๋ยวเราจะจุดแบบนี้แล้วก็ แบบนี้นะครับโอเค3 2โอเคมา โอ้โห มามีกึ่งสำเร็จรูปไวๆของเรา ตอนนี้ นี่ เหม็นกลิ่นประทัดมากเลยนะครับ เอาใหม่ครับผมผมว่าคงไม่ต้องถึงแบบ2 บาทแล้วล่ะดูดิแค่แบบอันนี้ก็ไม่น่ารอดแล้วนะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาลองใหม่นะครับนี่ฮะ โอเค นี่เป็นไงโอ้ก็แรงอยู่นะ แรงอยู่นะผมมาเดี๋ยวเรารอบนี้แบบ1 บาทนะเราต้องวิ่งให้ไวที่สุดนะครับผมคลิปนี้เพื่อความบันเทิงนะผมอย่าไปทำตามนะผมมันอันตรายมากเลยนะครับ นั่นก็คือแบบ1 บาทนะครับผมนี่ฮะแล้วก็แบบ2 บาทครับผมใส่2 บาทลูกใหญ่แบบนี้ปึ้ง1 บาทแบบนี้ โอเค3 2 3 2 3 2 3 2โอ้โหพี่น้องฮะ คือตอนนี้ไม่เหลือเศษซากอะไรของเราแล้วนะครับผม ดูฮะ ตอนนี้ก็ แตกเลย แล้วก็ นี่ก็ไม่เหลือครับ โอ้โหคือแบบ ไม่ต้องถึง2 บาทเลยเนาะแต่ก็ เละตุ้มเป๊ะเลยนะผม2 บาทยังไม่ได้จุดแล้วไหนๆแล้วเดี๋ยวเรา จะจุดให้ดูนะผมอ่ะ นะฮะ โอเค โอเค เดี๋ยวเรามาดูหลุม2 บาท นี่ จะประมาณนี้นะผมเนี่ย ไม่มี2 บาทให้เหลือทดลองเลยนะผม เสียงกระจุยกระจายไปเยอะเลยนะครับผม โอเคครับผมท้ายที่สุดนี้ผมใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ